ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้ครับก็มีความพยายามของภาคภาคเอกชนเนาะในหลายพื้นที่ที่อยากจะผลักดันให้ภูเก็ตนะครับเป็นพื้นที่ที่จะมีเขาเรียกว่า entertainment เปิดดึกๆนะเปิดเปิดยาวไปเพราะว่าตามกฎหมายมันคือเที่ยงคืนอยากขยับเป็นตีสองอยากขยับเป็นตีสี่ผมคิดว่าเรื่องนี้ครับในส่วนของภาคเอกชนเองเห็นด้วยไม่ใช่ไม่เห็นด้วยนะครับแต่ว่าการเห็นด้วยของเราก็คงเห็นด้วยแบบมีเงื่อนไข ถ้าถามว่าแล้วจะเห็นด้วยแบบมีเงื่อนไขแบบไหนผมว่าอันที่หนึ่งเลยที่เป็นเงื่อนไขที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของการแบ่งโซนนิ่งนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าจะเปิดก็จัดโซนนิ่งให้มันชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าเราเปิดแล้วก็ไปกระทบเอากับสิทธิของคนอื่นนะครับอันที่สองนะครับผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเรื่องของกำลังตำรวจอันนี้ก็ผมเชื่อว่าทางทางตำรวจเองก็มีความพร้อมอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าอยากจะเปิดตรงนี้รัฐบาลก็อาจจะเสริมกำลังเข้ามาให้กับจังหวัดภูเก็ตเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่สองที่เราอยากจะเห็นนะครับส่วนเรื่องที่สามที่เราอยากจะเห็นจริงๆก็คือว่าถ้าทำแล้วมันเป็นโซนนิ่งชัดเจนแล้วอะครับก็แก้กฎหมายให้มันถูกต้องคือแทนที่จะเป็นการแก้ปัญหาเพียงชั่วคราวครับเห็นด้วยครับ
มันจะส่งผลในแง่ของรายได้หรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ผมเชื่ออย่างนี้ครับผมเชื่อว่าภูเก็ตอะครับอย่างที่หลายๆคนชอบพูดว่าเป็น destination for all พอเราเป็น destination for all ครับเราก็ต้องยอมรับว่าเราอะมีลูกค้าหลากหลายกลุ่มมีกลุ่ม family มีกลุ่มอยาก night life อยากอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราอยากเห็นก็คือว่าเราอยากจะเห็นว่าเราจะมี destination สำหรับ night life บ้างอะไรบ้างเนี่ยครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเอา area ที่ตอนนี้ทุกคนพยายามพูดถึงก็คือบางลาป่าตองซึ่งผมมองว่า area เนี่ยเหมาะสมนะอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสต้อนรับคณะทูตนะครับโดยท่านทูตไทย ที่มาจากมอสโกเนี่ยครับเราก็พาไปเดินดู night life ที่ป่าตองผมว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ที่น่ารักนะคนเอ่อ entertainment กลางคืนสำหรับคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนผมว่ามันก็เหมาะสมคืออย่างน้อยมันก็จะมีทางเลือกเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริการทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกอย่างครับในโลกนี้มันก็คงมีทั้งผลดีมีทั้งผลเสียแต่อันนึงที่ผมคิดว่าเราจะต้องจะต้องเอามา balance กันก็คือว่าเอ่ออย่างนี้ครับว่าการที่เราเอาผลดีหรือผลเสียมา balance กันเนี่ยครับเราคงจะต้องมาดูในในภาพรวมมากกว่าแล้วก็ผลเสียนั้นนะมันเป็นผลเสียที่พอที่จะปกป้องหรือป้องกันได้ไหมถ้ามันอยู่ในภาวะที่เรียกว่าปกป้องหรือป้องกันไม่ได้อันนี้เราก็ต้องกลับมาพิจารณากันใหม่ เอ่อจริงๆแล้วผมผมเนี่ยอาจจะอันนี้ออกแอบออกตัวนิดนึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นักท่องราตรีนะแต่ว่าเอ่อผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆโซนในจังหวัดภูเก็ตที่ผู้ประกอบการมีความประสงค์อยากให้เปิดโซนนิ่งแต่ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับการเปิดโซนนิ่งเนี่ยมันจะต้องไม่ไปกระทบสิทธิ์ของคนที่อยู่ในบริเวณนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้ชุมชนอยู่ใกล้หมู่บ้านอยู่ใกล้อะไรอย่างนี้แล้วพอเปิดโซนนิ่งกันไปอะไรกันไปก็กลายเป็นว่าปรากฏว่ามันก็กลายไปเป็นกระทบกับเขาซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญของแต่ละแต่ละโซนนิ่งคงเอามาเสนอให้กับทางจังหวัดและจังหวัดก็คงเป็นคนอนุมัติอีกที